คณิตศาสตร์ ป2 บท 2 เลข 1
บทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่ผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกิน100นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ28 23บวก8นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาบวกกัน อะไรครับ วิธี นะครับหลัก10ก็อยู่2อยู่ในหลัก10ใช่ไหมครับ3อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับวางอยู่ในตามหลักของมันใช่ไหมครับ8ตัวตั้งนะครับแล้วตัวมาบวกครับ8เป็นไงครับ8ก็หลักหน่วยใช่ไหมครับก็วางหลักหน่วยเลย นะครับ8บวก3ได้แล้วครับ ได้11ใช่ไหมครับได้11 11หน่วย นะครับ11หน่วย เลขหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับก็วาง ลงหลักหน่วยส่วน10หรือ1 10เนี่ยอยู่ในหลัก10ใช่ไหมครับ ก็ ขึ้นไปทดเลยใช่ไหมครับขึ้นไปทดหลัก10เลย1ตัวทดที่เอามา บวกกับ2ได้เลยครับ ได้3ใช่ไหมครับ มาดูนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ17บวก19นะครับ17บวก19เนาะ ตั้งเลยครับ17ตัวตั้งเลข1อยู่ในหลัก10ใช่ไหมครับ เลข7อยู่ในหลักหน่วยนะครับ วางให้ตรงหลักนะครับส่วนตัวที่จะมาบวกก็วางให้มันตรงหลักเหมือนกันเลข1อยู่ในหลัก10เลข9อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็บวกเลยครับบวกให้ตรงหลักนะครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยได้ อะไรครับ9บวก7 7บวก9นี่ได้16ใช่ไหมครับ16 6อยู่ในหลักหน่วยใส่6เข้าไป10 16ใส่6หลักหน่วย หลัก10อะไรครับเลข1ก็ไปทดใช่ไหมครับ ทด1บวก1ใช่ไหมครับ ดังนั้น1บวก1บวกกับตัวทดอีก1เป็นอะไรครับเป็น3ใช่ไหมครับ ตอบเลยครับเท่าไหร่ครับ36ใช่ไหมครับ จำได้ใช่ไหมครับการสลับที่ของการบวกนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ9บวก12เท่ากับเท่าไหร่ครับ21ถ้าเป็นสลับกัน12บวก9ก็เท่ากับ21ดังนั้นนะครับ9บวก12ก็เท่ากับ12บวก9ก็คืออะไรครับ21เหมือนกันใช่ไหมครับ แค่สลับที่กันใช่ไหมครับ มาดูการบวกกัน3จำนวนดูนะครับ บวกกัน3จำนวน นะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่าอะไร47บวก23บวก15ใช่ไหมครับเราก็ตั้งเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ หลัก10เลข4หลัก7เลขหน่วยใช่ไหมครับ หลัก2 23นะครับหลัก2เลข2หลัก10เลข3หลักหน่วย15ก็เหมือนกัน1หลัก10 5หลักหน่วยนะครับทั้ง3ตัวเห็นไหมครับที่มาบวกกัน ต้องวางในหลักเดียวกันใช่ไหมครับ วางให้ตรงหลักกันนะครับ เมื่อวางให้ตรงหลักเรียบร้อยแล้วจากนั้นทำไงครับบวกกันเลยใช่ไหมครับทั้ง3ตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ7บวก3บวก15ได้อะไรครับ ได้15ใช่ไหมครับก็ใส่5ในหลักหน่วยใช่ไหมครับทดไป1 10ก็ใส่เลข1ในหลัก10ใช่ไหมครับ1นะครับ บวกอะไรครับบวก4บวก2บวก1นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัว4บวก2บวก1แล้วก็บวกตัวทดของเราอีก1นะครับเป็นอะไรครับ เป็น8ใช่ไหมครับ8ใช่ไหมครับ ใส่เลยดังนั้นเราตอบว่าอะไรครับ47บวก23บวก15เท่ากับ85ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองทำนะครับ ตัวอย่างที่1นี้นะครับ แบบฝึกหัดที่1หนูครูจะพาทำข้อนี้นะครับ วันนี้เนาะ เขาบอกว่าไงครับ ข้อ1 18ใช่ไหม บวก20บวก42ใช่ไหมครับ เป็นไงครับ เริ่มต้นเลยตัวที่1ใช่ไหม เลขที่1 18นี่นะครับ1 18ใช่ไหม1ในหลัก10ครูวางไว้ตรงนี้เนาะ คุณครูจะไม่เขียนหลักแล้วนะครับ นักเรียนเก่งแล้ว2หลัก10 0หลักหน่วยใช่ไหมครับ4หลัก10 2หลักหน่วย บวกกันเลยนะครับบวกกันทั้ง3จำนวนเลยนะครับ ได้อะไรครับ3ตัวบวกกันได้อะไรครับ8บวก0ได้8ใช่ไหมครับบวกอีก2ได้10 10ก็คืออะไรครับ10ก็คือ10หน่วยก็คือ0อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหม แล้วนี่ครับ ทดไป1 10ก็ใส่เลข1อยู่หลัก10ใช่ไหม2 1บวก2บวก4ได้อะไรครับได้7อย่าลืมตัวทดแล้วนะครับบวกไปอีก1ได้อะไรครับ8ใช่ไหมครับ ดังนั้นคำตอบของเราก็ได้อะไรครับ เท่ากับ80ใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ จากรูปเห็นไหมครับ เริ่มต้นเลยครับคุณครูมีดินสออยู่10มัด มัดละ10แท่งใช่ไหมครับ มี4มัดใช่ไหมครับมัดละ10แท่ง1มัด2มัด3มัด4มัดใช่ไหมครับก็คืออะไรครับ40บวก0ถ้าคุณครูกระจายมันออกมาเท่าไหร่ครับ ออกมา1มัดใช่ไหม ก็จะได้อะไรครับ3มัดบวกกับอีก10แท่งเห็นไหมครับ30บวก10ก็เหมือนอะไรครับคุณครู กระจายไปออกไปเป็นหลักหน่วยอะไรครับ กระจายจากหลัก10ไปหลักหน่วยก็คืออะไร30บวกอีก10ใช่ไหม เหมือนกัน เห็นไหมครับคุณครูมีดินสออยู่กี่มัด1 2 3 4 4มัดก็คือ กี่แท่งครับ40แท่งใช่ไหมครับมาละ10แท่งเนาะ บวกอีก5ใช่ไหมครับ5หน่วยใช่ไหมครับมี5แท่งใช่ไหม บวกอีก5ใช่ไหม ดังนั้น ถ้าครูกระจาย จากมัดนี้ออกไปนะครับก็จะได้อะไรครับมัดใช่ไหมก็ได้30หลักนะครับมัด10กระจายหลัก10ไป1 10ได้อะไรครับ30บวก15ใช่ไหมครับ ดังนั้นน้องๆนักเรียนเห็นไหมครับว่าถ้าคุณครูกระจาย หลัก10ไป1 10ก็จะไปเพิ่มหลักหน่วย จาก5เป็น15ใช่ไหมครับ มาดูการลบกันนะครับการลบกัน เห็นไหมครับ35ลบ8นะครับ35ลบ8เท่ากับเท่าไหร่ ตั้งเลยนะครับการบวกการลบต้องตั้งหลักให้มันตรงกันก่อนใช่ไหมครับ3อยู่ในหลัก10 5อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมครับ ตัวลบเราอะไรครับตัวลบลบ8 8หลักหน่วยใช่ไหมครับลบกันเลยใช่ไหมครับ5ลบ8ได้ไหมครับ5ลบ8ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะ5น้อยกว่า8ใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องกระจายจากหลัก10เข้ามาช่วยใช่ไหมครับหลักหน่วยของเรา หลัก10 3นะครับกระจายไปช่วยหลักหน่วย1 10ก็เหลืออะไรครับเหลือ จาก30ก็เหลือ2 10ใช่ไหมครับเหลือเลขเหลือ2เนาะ เห็นไหมครับ หลักหน่วยโดนกระจายมาแล้วแต่คุณครูจะเรียกว่ายืมมาแล้วกัน ไปยืมไปขอเขามาละไปยืมเขามาแล้วมีพลังแล้วใช่ไหมครับจาก5ยืมมาจากหลัก10 1 10เป็น15ใช่ไหมครับ ยืมมาแล้วมีพลังแล้วใช่ไหมครับ10ดังนั้น15ลบ8ได้อะไรครับ ได้เท่ากับ7ใช่ไหมครับ2นะครับ3นะครับถูก อะไรครับกระจายไป1 10หรือถูกยืมไปแล้ว1 10เนี่ย ดังนั้น2เนี่ย ลบอะไรครับไม่มีก็ลบ0ใช่ไหมครับ ก็ได้2เหมือนเดิมดังนั้นเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ27ใช่ไหมครับ ดูตัวอย่างกันนะครับ ข้อ1ใช่ไหมครับครูจะพาทำข้อ1นะครับ63ลบ5ใช่ไหมครับ เริ่มต้นเป็นยังไงครับ3ลบ5ลบไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นก็ ต้องกระจายจากหลัก10เข้ามาช่วยใช่ไหมครับหลัก10เรา ให้เข้าไป1 10ก็เหลือ50ใช่ไหมครับ3ถูกกระจายมา10แล้วถูก มีพลังแล้วใช่ไหมครับ จาก3ก็เป็น13ลบกันได้อะไรครับ13ลบ5เท่ากับ8ใช่ไหมครับ6หลัก10ของเราเหลือ5แล้วใช่ไหมครับ50ก็ลบมาเลยครับเหมือนลบ0เนาะก็ได้5เหมือนเดิม ตอบเท่าไหร่ครับ58ใช่ไหมครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับข้อ5นะครับคุณทำข้อ5เมื่อกี้คุณครูทำข้อ1นะครับ ข้อ5 35ใช่ไหมครับ ลบกับ26ใช่ไหมครับตั้งหลักให้ตรงกัน หลักให้ตรงกันเลยทำไงครับ5ลบ6ไม่ได้ใช่ไหมครับต้องกระจายใช่ไหมครับต้องไปขอยืมเข้ามา1 10ใช่ไหมครับ30ถูกยืมไป1 10ก็เป็น2 10ใช่ไหมครับ5ถูกไปขอยืมเข้ามาแล้วกระจายเขากระจายให้มาแล้วจาก5ก็เป็น15ใช่ไหมครับ15ลบ6ได้อะไรครับ ได้9ใช่ไหมครับได้9ใส่9ลงไปเลยหลักหน่วยเราได้9แล้วนะครับดูหลัก10ครับ หลัก10เป็นไงครับ2ลบ2เท่ากับ0นะครับ0จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับคุณครูจะไม่เขียนดีกว่านะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับผลลัพธ์ของเรา ได้เท่ากับ9ใช่ไหมครับ หน้า 44 นะครับคุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดเขาบอกว่า จงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 1 49 ลบ 4ฝั่งซ้ายมือของคุณครูเห็นไหมครับ49ลบ59ลบ4ฝั่งขวามือ69ลบ4เห็นไหมครับตัวลบเท่ากัน เห็นไหมเลข4เหมือนกัน เราดูเลยใช่ไหมครับว่า ด้านหน้าเนี่ยตัวตั้งของเราเนี่ย ไงครับ59กับ69อันไหนมากกว่ากันครับ อันไหนมากกว่า69มากกว่า59ใช่ไหมครับดังนั้น อะไรครับ69ลบ4ก็ต้อง อะไรครับ มากกว่าใช่ไหม มากกว่า ซ้ายมือใช่ไหม แต่เราก็จะบอกว่าไง เราดูตัวข้างหน้านะครับดูซ้ายมือเราก็จะบอกว่าอะไร ตัวซ้ายมือเนี่ย น้อยกว่าใช่ไหมครับตัวขวามือนะครับ เห็นไหมครับว่าคุณครูไม่ต้องลบเลยใช่ไหมครับให้เสียเวลาคุณครูดูตัวข้างหน้า ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาว่าตัวไหนมากกว่ากัน คุณครูก็ตอบเลยใช่ไหมครับเพราะว่า ตัวที่จะมาลบมันเท่ากันใช่ไหมครับ